กินข้าวเพื่อนๆ กินข้าวกับส้มตำ ไข่ทอดกรอบๆ <laughs> กรอบคักกรอบแน่ นี่ ตำส้มมีสองอย่าง ตัวนี้ตำให้ผู้ใหญ่กินตำเผ็ด ตัวนั้นตำให้เด็กเล็กกิน ตัวนี้ใส่ขนมจีนนำ ขาดไม่ได้ โอ้ ไปเอาจานมา ขาดไม่ได้เลย แซ่บๆ อยาก
เอาถ้วยไหม
เอามาถ้วยหนึ่ง
ถ้าจานมันจะกินที่นะ ดูที่โปมแซ่บ
ที่โปมที่รอ
เออ จานก็ได้พ่อ เพราะว่ามันมีที่ มันก็แซ่บ
ใส่มือกิน <laughs> มันจั่งแซ่บ
ที่โปมคือแซ่บ
ทอดไข่กรอบๆ เหมือนกัน
หนูดีกินอะไรนะลูก หนูดีได้กิน อุ้ย ไปบังพ่อ มานั่งนี่ลูก นั่งนี่นะ นั่งลง หนาวไหม หนาวไหม หนูดี
ลมแฮงเพื่อนๆ บ้านสวนลมแฮง เจ็บ มือตำใส่หมากสังไหม ลมแรงมาก กินรอด มันกินบ่หลายคน
ไปบังกล้องไม่ให้ลูกไปนั่งโน่น
ไม่มา นี่นะ กินผักเลยผักเอาไหม ผักอร่อยนะคะ
แซ่บนะบอกสังเนาะ
แซ่บตัว โมโหว่าภาษาไทยเพิ่นเอิ้นหยังมักสังนี่ ลูกสังบ่ <laughs> ต้องไปคนต้องไปคน
มันสมแบบนัวๆเนาะ ก็ดี
ก็ใส่ส้มกบส้มปลาก็แซ่บตัว
เนาะ หนูดีอย่าบังลูกหนูดีมานั่งนี่มาลูกมา มานั่งนี่ เอาลูกใบบังไว้ไงมานั่งนี่มานั่งนี่
พอแล้ว
มานี่มา
ไข่กรอบ
มาลูกมาขยับ
ทำเดี๋ยวเพื่อนๆไม่กินแซ่บๆเท่ากัน เอาลูกของมาให้หน่อย ไปเลย